คลิปนี้เราจะมาดูการสั่งคืนค่าหรือล้างเครื่องทีวี Android กันนะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือมันเล่นหนังอยู่ดีๆ บางทีมัน restart เองนะ ก็คือบางทีเนี่ยเกิดจากตัวแรมนะครับทำงานไม่ทันนะพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นในการแก้ปัญหาเราต้องทำการคืนค่าโรงงาน วิธีขั้นแรกไปที่ตั้งค่านะครับ เราจะนำบัญชี Google ออกจากทีวีก่อนนะครับ เพราะว่าทีวีเครื่องนี้มันเป็น Android ใช่ไหม มันสามารถโหลดแอปได้นะครับ ซึ่งแอปพวกนี้แหละนะครับ บางทีเนี่ยแอปมันมีปัญหานะครับทำให้ตัวระบบทีวีมันรวนนะครับ ดังนั้นเราจะทำการนำบัญชีออกก่อนนะครับ กดเข้าไปที่บัญชีแล้วนำบัญชีออกเนี่ยตามนี้เลย โอเค หลังจากนำเมลที่อยู่ในทีวีออกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปทำการสั่งคืนค่าโรงงานนะครับ ก็ไปที่ระบบขั้นสูงนะลองเข้าไปดู ปุ๊บยังในหน้านี้ยังไม่มีนะครับ แสดงว่าจะอยู่ในค่าเริ่มต้นนะครับ นี่ค่าเริ่มต้นตัวนี้ ทีวี Android กับมือถือเนี่ยมันจะไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Android เหมือนกันนะ อาจจะต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยลองเข้าค่ากำหนดเบื้องอุปกรณ์ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราลองเลื่อนลงมาครับทีนี้ หาคำว่า reset โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะ reset เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมดนักพัฒนาเพื่อเช็คดูว่ามีโหมด OEM ไหมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันติด Gmail เนาะ เผื่อทีวีเราเคยใช้เมลหลายตัวนะครับ ก็เข้าไปที่เกี่ยวกับนะครับ แล้วเลื่อนลงมาหาคำว่าเวอร์ชันซอฟต์แวร์ลองเคาะดูนะครับ มันบางรุ่นมันจะอยู่ในเวอร์ชันซอฟต์แวร์บางรุ่นจะอยู่ในเวอร์ชัน kernel หรือบางเครื่องจะอยู่ในหมายเลขบิวนะครับ ต้องลองเคาะดู ตัวนี้ผมเคาะมา 2 ตัวแล้วหมายเลขบิวนี่ไงเจอแล้วนะครับเนี่ยในโหมดนักพัฒนามันจะมีนะครับ หมายเลขบิวตอนนี้มันบอกว่าคุณเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วจากนั้นโหมดนักพัฒนาจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ ทีนี้เราจะลองไล่ดูนะครับว่ามีโหมด OEM ไหม OEM ก็คือถ้าเราเปิดแล้วมันจะไม่ติดล็อกอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google เป็น Gmail อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆเนาะมันจะถามหา Gmail เวลาเราคืนค่าโรงงาน แต่ทีวีเนี่ยมันเป็นระบบ Android เหมือนกัน มันอาจจะติดก็ได้ อันนี้เราป้องกันไว้ก่อนนะ ตัวนี้ผมดูแล้วปรากฏว่าไม่มีนะครับ ลองเลื่อนดูไม่มี แสดงว่าเราแค่ลบบัญชีออกก็น่าจะโอเคละเดี๋ยวขอเลื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไม่มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะออกไป หน้าตั้งค่าเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งรีเซ็ตเลย ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปที่รีเซ็ตเลยทีนี้ นะครับ การรีเซ็ตในนี้นะครับ พวกข้อมูลในทีวีจะหายหมดนะครับ เพราะว่าทีวี Android มันสามารถเก็บพวกรูปภาพวิดีโอหรือแอปต่างๆได้ใช่ไหมนะครับ การรีเซ็ตพวกนี้จะเหมือนกับรีเซ็ตมือถือสมาร์ทโฟนเลยนะครับ เหมือนกับมือถือ Android เลย ทุกอย่างในเครื่องจะหายหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม การทำงานก็เหมือนกับแท็บเล็ตหรือมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นทีวี Hisense นะครับ Android TV ตอนนี้ Android 9 แล้วนะมือทีวีเครื่องนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นทีวี Hisense Android TV ขนาด 55 นิ้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้มันบูตขึ้นมา มันจะใช้เวลานานประมาณสัก 3-5 นาทีนะ ในการคืนค่าโรงงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือมือถือแท็บเล็ตจะไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Android เนาะ มันจะไม่เหมือนกับ Smart TV นะ ถ้า Smart TV เนี่ยมันรีเซ็ตแล้วมันขึ้นมาเลยนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้แนะนำเกี่ยวกับการปิดทีวี Android แบบถูกวิธีนะ ถ้าท่านไหนยังไม่ดูก็ดูใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับ ในช่วงที่มันคืนค่าโรงงานตอนนี้ห้ามไปถอดปลั๊กโดยเด็ดขาดนะ ต้องปล่อยให้มันทำงานจนเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วมันรู้สึกว่านาน แล้วเราไปถอดปลั๊กบางทีมันกำลังเซตค่าตอนนี้การคืนค่าโรงงานนี่มันจะดึงค่าเริ่มต้นกลับมานะครับ ถ้าเราไปดึงปลั๊กถอดออกเนี่ย มันอาจจะทำให้ระบบ Android ล่มเลยนะครับ ถ้าระบบ Android ล่มเนี่ยเราแก้ปัญหาไม่เป็นอาจต้องได้ส่งศูนย์ นะครับ ดังนั้นการทำตรงนี้ต้องปล่อยมันไปเลยนะครับ อย่าไปบังคับปิดมัน หรืออย่าไปถอดปลั๊กโดยเด็ดขาด มันจะไม่เหมือนกับ Smart TV นะครับ Smart TV นี่สั่งรีเซ็ตปุ๊บแป๊บเดียวขึ้นมาเลย แล้วก็ตั้งค่าปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จนะครับ แต่ Android TV เนี่ยจะเห็นว่ามันบูตนานหน่อย ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ในช่องสอนออนไลน์ความรู้เยอะนะครับ 2,000 เกือบ 3,000 คลิปแล้วนะ เป็นความรู้ล้วนๆเลย ลองกดเข้าไปดูนะครับ ตัวไหนที่มีประโยชน์กับเราก็ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมดูนะครับ พอเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะพยายามหาความรู้ดีๆมาฝาก นะครับ ในบางคลิปก็ทำขึ้นมาจากท่านที่ถามมาแหละนะครับ ถามว่าการแก้ปัญหาตัวนี้ทำยังไงนะครับ ถ้าจะอธิบายเลยก็อธิบายเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันจะไม่เข้าใจก็เลยทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านนำไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเนาะ เนี่ยเห็นว่าตอนนี้จะบูตนานเห็นไหมครับ ตอนนี้เรารออย่างเดียวนะ ตอนนี้ก็รอครับ รอให้มันขึ้นมา ตัวนี้ผมจะไม่ตัดคลิปนะ จะให้ดูว่ามันนานแค่ไหนนะครับ เผื่อท่านไปทำทีวีของตัวเองเนาะ จะได้ดูว่าทีวีเราเนี่ยมันบูตนาน นะครับ แล้วในคลิปเนี่ยมันบูตนานไหมอะไรประมาณนี้ จะได้เทียบกัน โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยรูป Android ขึ้นมาละ ถ้าขึ้นตัวนี้แล้วคงจะอีกไม่นานนะครับ มันจะขึ้นหน้าตั้งค่าใหม่นะ โอเคเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ หน้านี้มันจะให้เราเลือกภาษานะครับ เหมือนกับเรารีเซ็ต คืนค่าโรงงานมือถือเลยเห็นไหม นะครับ ก็กดเลือกภาษาไทยนะ กดที่รีโมทนะครับ ส่วนตัวนี้เลือกภูมิประเทศหรือภูมิภาคนะ ก็เลือกเป็นไทย จากนั้นก็ กดไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นภาษาไทยเลย เราก็เลือกเอา ต้องการตั้งค่าทีวีด้วย Android ไหม อันนี้ถ้าเราอยากเชื่อมต่อมือถือเลยก็กดได้นะ แต่ถ้าเราไม่เอาก็กดย้อนกลับแล้วก็ข้ามไปก่อนได้ นะครับ กดข้ามได้ เลือก Wi-Fi อันนี้เราจะเชื่อมเลยไหม ถ้าเชื่อมเลยก็เลือกเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เชื่อมก็ข้ามได้ อันนี้ข้อกำหนดการใช้งานนะครับ ตัวไหนเราไม่สนใจเราข้ามไปก่อนได้นะครับ ตำแหน่งเอาไหมไม่เอาก็ปิดไป ช่วยปรับปรุง อันนี้มันจะส่งข้อมูลการวิจัยนะครับ อันนี้เราเลือกไม่ ตั้งชื่อให้ทีวีนะครับ อันนี้ก็เลือกเอานะว่าอยากให้ทีวีชื่ออะไร อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา โอเค อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะเลือกเอาตัวไหน โอเค อันนี้ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ดาวน์โหลด Android TV Cat ก็คือการส่งภาพออกทีวีได้นะครับ ทีวี Android ก็ทำได้นะ ส่งภาพทีวีออกแล้วแบบไร้สายออกไปเนี่ย นะครับ ส่งภาพจากมือถือออกไปเข้าที่ทีวีแบบไร้สาย แต่ว่า ของทีวี Android เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Smart TV นะ Smart TV มันจะพยายามปล่อยสัญญาณตลอด แต่ว่าใน Android TV เราต้องไปเปิดแอปเพื่อทำการเชื่อมต่อ นะครับ ตอนนี้เซตค่าเครื่องใหม่ก็ขึ้นมาละ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่อาการที่เครื่องมันรีสตาร์ทเองเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดจากแอปนะครับ แอปบางตัวเราลงไปแล้วนะครับ มันทำให้การทำงานอยู่เบื้องหลังของทีวีอ่ะ มันไปดึงแรมนะครับ ทำให้แรมมันทำงานไม่พอ พอไม่พอปุ๊บมันก็รีสตาร์ทตัวเองนะครับ ดังนั้นแอปไหนที่เราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงนะครับในทีวี ตอนนี้ผมลองเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ